อดัมฟาร์มกวางสวัสดีจ้า เจ็ดโมงครึ่งเสาร์วันพุธที่สิบแปดมิถุนายนหกแปดค่ะพี่น้อง มาชมกวาง หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนเติบนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ฝนตกค่ะถนนหนทางมาลำบากก็เลยให้ ลุงอ่น เราสิ่งมอเตอร์ไซค์มาผู้เดียวนะคะ ประหยัดน้ำมันพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ ประหยัดค่าน้ำมัน นี่ค่ะ ลุงอ้นสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
เฮ็ดหยังจ้า
ดังไฟไล่ ปรสิตให้กวางครับ
อ๋อ ตอนนี้เขามีกวางทั้งหมดจักโตคะ
ยี่สิบสองครับ
อืม
อยู่ในท้องอีก
อยู่ในท้องบ่นับเนาะค่ะเนาะ
สิบกว่า ที่กำลังสีออกครับ
อืม โอ
นี่ค้รับแม่นี่ สีออกแล้ว
ใส่เสื้ออดัมฟาร์มพร้อมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่เลยค่ะเบอร์โทรตามนี่เลยค่ะ <laughs>
สนใจครับ ทักมาซื้อได้ครับ
สนใจลูกกวางก็ทักมาซื้อได้จ้า
ขายราคากันเองจับต้องได้
อู้พี่น้องอยากให้เบิ้งภาพนี้ คือนั่งดีแท้เป็นระเบียบเหียบห้อยแท้
นั่งทากินเนาะ
เออคิดฮอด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 อู้พี่น้องภาพจังซี่อีแม่บ่เคยเห็นจักเทือ นั่งถ่ากินโอ้หูกลางกลางอุ้ยพุ่น
ลุกไป
เอพิวนี่เขาเขาคือเป็นตะสั่งแท้เอพิว เอพิวนะเกิดวันที่สิบเจ็ดเมษายนค่ะถึงตอนนี้เอพิวนะ หนึ่งปีกับอีกสองเดือนเต็มนะคะ คนนี้ค่ะหนุ่มเอพิวเดี๋ยวจะพาไปดูโอ้ยสะอ่อนเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะบริมาโดน ไม่ได้มาโดน จะเอจะเอ อีแม่บริมาโดนแล้ว นี่เด็กๆโตหมดแล้วนะคะ นี่ เกิดธันวานะคะเจ็ดเดือน อินดี้รูปหล่อเหมือนเดิมนะเรา อินดี้ อินดี้ครับ อินดี้ครับ เอ๊รูปหล่อเป็นยังไง สบายดี ออนอินไม่สนใจแม่เลยเหรอ คนนี้ออนอินค่ะ ออนอิน
ของง่ายเบิดทุกโตแล้วเด้อนี่
มีหยังจะ เว้ากับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมบ่คะ
อืม แต่ว่าเลี้ยงง่ายเลี้ยงนี่แหละครับกวางก็ได้
หันมาแน่ค่ะสิเว้าน้ำเพิ่นก็ได้
กวางก็เลี้ยงง่ายอยู่เด้อครับเด้อ
คัน เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแม่นบ่คะ
ราคาก็ดีครับ
<laughs>
สบายครับ
เบิ่งค่ะจะพาเบิ่งเขาเอพิวก่อนนี่เอพิวไงลูก หนึ่งปีสองเดือนเขายาวแค่นี้นะคะ เขาเพิ่งเริ่มขึ้นต้นเนาะตอนอายุได้สิบเดือนค่ะพี่น้อง นะคะ <laughs> เออ ตาสั่งค่ะ
เขาก็เป็นเงินครับเขาก็เป็นเงิน
เขาอ่อนขายได้เขาหลุดขายได้นะคะราคาดีนะคะ พี่น้องคะ เขาหลุดขึ้นอยู่กับความงามของเม็ดมะระนะคะ เห็ด <laughs> เห็ดหุ่นไลกาฟิววิวได้ผลบ่ ลูกอ้อนหุ่นไลกาได้ผลอยู่บ่ บ่ทันได้เห็นไก่อยู่เด้นี่ เห็ดหุ่นไลกาแล้วจ้ะมันมักมากินไก่หน่อย ตื้อตื้อเมื่อกี้เขานั่งตะปอดตะแปะกันหนารักดีเนาะค่ะเนาะถอยรักษาระยะห่างให้เขากันค่ะ มีหยากใยเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะเพราะว่า อีแม่ไม่ได้มาทำความสะอาดนานแล้วนะคะ แต่ว่าในนี้นี่ข้างนอกมันจืดนะคะฝนตกเขากะ
มันก็แห้งนี่ล่ะ
เขากะจะมาอยู่ในนี่จ้ะ นี่คือคอกสี่คูณแปดเมตรนะคะ คอกนี้สี่คูณแปดเมตรค่ะพี่น้องค่ะ โทรศัพท์ซ่อมมาแล้วจ้าเลนกล้องแตกซ่อมมาสวยๆเลยนี่นะชัดเจนเลยนะ บัดได้แทนมันบ่ได้เป็นย้อนอีหยังมันเป็นย้อนเลนกล้องแตกจ้ะ กระจกเลนแตก เอพิวครับอืมแต่สั่งค่ะ เอพิวครับ เอพิวหนึ่งปีสองเดือน <laughs> พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วบ่ท่านใดไอ้ กดติดตามฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้ในเด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ น้องแทน น้องแทน แทนเอ้ย น้องแทน สั่งค่ะค่ะ <laughs> <laughs> เปิดราคากวางน้อยให้นะคะ เปิดราคากวางน้อยให้นะคะคลิปนี้ก็ราคาลูกกวางจะอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะอายุระหว่าง สามเดือนถึง สิบเดือนนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ แล้วเขาก็จะมีช่องทางอีกติดต่อก็คือ TikTok อดัมฟาร์มกวางนะคะ YouTube อดัมฟาร์มกวาง สวยมากๆเลยนะคะ เฟซส่วนตัวก็มีอยู่จ้าแต่ว่า เฟซส่วนตัว ติดณภัทรพรตั้งปีชากรนะคะจะจำยากจักหน่อยนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์ดีกว่านะคะศูนย์ เก้า หกเป็นเบอร์ไลน์ด้วย ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ เปิดราคากวางอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ชอบก็มาเอาเลยตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ นี่ค่ะ มา เลือกเอาที่ หน้าฟาร์มเลยนะคะ เนี่ยเขาเขามาอ่อนอัวเขาเขาก็ลุกมาย่างเมื่อกี้เขานั่งต้องน้องอยู่เนาะค่ะเขามาไหม <laughs> เช็คบ่ได้เลยค่ะดีว่ายี่สิบสองบอลองนับเบิ่งห้า ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดโอ้ย นับได้อยู่จ้านับได้ <laughs> ดีใจดีใจค่ะที่ได้กลับมาทำคลิปอีก นะคะหลังจากที่ไม่ได้ทำ หลายวันมากๆนะคะคิดฮอด เอฟ ซี ท่านผู้ชมอยู่ค่ะนะคะ ฝากกดติดตามด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้มาเปิดราคาให้แล้วก็พามาเบิงกวางหนุ่มสิบสี่เดือนนะคะแล้วก็ พามาดูลูกๆสุขภาพแข็งแรงกันทุกตัวนะคะใครสนใจก็ สามารถ โทรหรือไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง พิกัดอดัมฟาร์ม ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย